อ่านี่นะครับทางเข้าครับ Runway Street Food นี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวจอดรถก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ ลานจอดก็กว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้มาเดินนะครับ Runway Street Food พิกัดอยู่ที่พัทยาสายสองนะครับ Runway Street Food นะครับ เป็นตลาดเปิดใหม่ในย่านพัทยานะครับ เพิ่งเปิดมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแค่นั้นเองนะครับ อ่าใครว่างอยู่แถวนี้ก็ลองมาเดินชมแวะหาอะไรกินกันได้นะครับ อ่าโดนมาแล้วร้านแรกกับปลาหมึกนะครับแหมเจ็ดไม้ร้อยจัดไป ปุ๊บพาไปดูของกินกันคร่าวๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อุ้ยนี่ มีโค้กหมุนๆด้วยเออนะครับ เฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายไก่ทอดซาซิมิ น้ำส้มคั้น ซีฟู้ดอาหารทะเล น้ำพริกปลาทู ลูกชิ้นทอด ไก่ต้มน้ำปลากระเพาะปลา สารพัดเลยครับ พวกสลัดก็มีนะครับอ่าพวกผลไม้ดองก็มีนะครับ โอ้มีเยอะเลย มีหลายสิ่งมาก ซูชิครับอ่าใครชอบซูชิ นะครับอ่าซูชิก็มี ขนมปังยัดไส้ อ่า แมลงทอดก็มานะครับ โกโก้ก็มีนะครับ ร้านน้ำเพียบเลย น้ำฟรุตตี้สมูทตี้ผลไม้ปั่นมีหมดนะครับ มะม่วงก็มา ของทอดครับ อันนี้เป็นพวกไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกอีสาน ผัดไทยหอยทอด ขนมจีน ยำครับ ยำก็มีอ่า เนยแผ่นนะครับก็มีครับ ทุเรียนก็มานะครับอ่าทุเรียน ก็โซนโซนอาหารคาวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอ่าร้านนี้ก็มาครับโกโก้ โกโก้สองพี่น้องนะครับ มีข้นน้อยข้นมากแล้วก็ข้นโคตรมากนะครับ ละอ่อนละเข้มละโคตรเข้มนะครับ อ่า อร่อยอยู่นะครับ เคยกินแต่ว่าหวานเจี๊ยบเลยร้านนี้ โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะครับ จะมีพวกบาร์พวกที่นั่งต่างๆนะครับ อ่า นี่นะครับ เครื่องดื่มเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับอ่าอันนี้เป็นเอ่อ ร้านสเต็กครับ ครับ ร้านน้ำมะพร้าวก็มีครับ ไมโลโรงเรียนก็มานะครับ นี่นี่เลย มีที่นั่งให้เลือกนะครับเยอะแยะไปหมดเลย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับกาแฟกาแฟไทยโบราณ นมร้อนน้ำขิงขนมปังขนมปังสังขยานะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับใครอยู่แถวนี้พัทยาสายสองนะครับจะมาชิลเอาท์มานั่งเล่นกับเพื่อนเมาท์มอยกับเพื่อนนะครับก็มาได้เลยนะครับ ตลาดแห่งนี้เปิดใหม่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับก็ลองมาชมมาชิมมานั่งเล่นกันได้นะครับส่วนผมก็แวะผ่านมาเที่ยวแถวนี้เห็นว่ามันเปิดใหม่ก็เลยลองทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเควันนี้ก็จากกันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ